วันนี้ อ่า โอเค สวัสดีครับผม วันนี้มา รีวิว แล้วก็ขายสินค้านี่แหละของผมเองนะ ของที่ผมใช้อยู่ ลำโพง Bose นะครับ Bose Bose รุ่น รุ่นอะไรเนี่ยนะ กด Sound dock series สอง นะ มันอาจจะไม่ชัดนะ แต่ของแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ ใช้อยู่ฟังอยู่ นะครับ เป็นลำโพง Bose ที่เสียงให้กลางๆ เพราะๆเบสพอมีนะครับ ผมซื้อต่อจากเพื่อนผมมาเนี่ยแหละ เพื่อนผมก็ ขายมาให้ แล้วก็ผมก็ใช้ฟังที่ร้าน แต่พอดี ช่วงเนี้ย จัดร้านใหม่ก็เลย มันไม่มีที่วางอ่ะ มันไม่มีที่วางจริง ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดาย แต่ก็ ซื้อ ลำโพงใหม่มาเป็น บี แอนด์ โอ บี แอนด์ โอ ตัว ตัวอะไรตัวสิบเจ็ดอ่ะ ตัวกระติกน้ำอ่ะ ซึ่ง ถ้าเทียบเสียงจริงๆอ่ะ เสียงความ เนื้อร้องนะ ผมให้ Bose ตัวนี้ดีกว่านะ ผมให้ Bose ตัวนี้ดีกว่า แต่ตัวนั้นมันได้บลูทูธไง หรือว่าต้องรอ burn ยาวๆก็ไม่รู้แหละ อันเนี้ยก็เลย ไม่ได้เก็บไอ้ไม่ได้ใช้เก็บไว้ก็ เสียดายของ เอามาหมุนเป็นตังดีกว่า ในชุดก็จะมีตัวลำโพงนะครับ ลำโพงตัวนี้ถ้าใครมี iPhone สี่ หรือ iPhone อ่า iPod เนี่ยเอามาเสียบฟังได้นะ แล้วก็จะมีลำโพงไอ้มี รีโมทแท้ รีโมทแท้แถม แล้วก็จะมี อ่าตัว อะแดปเตอร์แท้นะครับ ไฟถึงแน่นอน ฟังเพราะแน่นอน นะครับ แล้วก็จะแถม เอ ยู เอ็กซ์ เส้นนี้ไปให้ด้วย เอ ยู เอ็กซ์ อาจจะไม่สวยแต่ก็ มันไม่เบื่อ คุณภาพพอได้อยู่นะ ไม่ถึงกระเทพมากแต่ก็พอได้ อันนี้เดี๋ยวลองให้ลองฟังเพลงดูแล้วกัน ขอ sample แค่นี้แล้วกันเนาะ อ่า ตัวนี้ขอขายราคา สี่พัน บาทนะครับ อ่า แล้วก็ เรื่องค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาท นะเดี๋ยวส่งผ่านเคอรี่ได้ทั่วไทยนะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คให้อย่างดีเลย ถ้าใครสนใจก็ทักมาแล้วกันเนาะ ผมมั่นใจว่าถ้า ไม่ติดเรื่องว่ามันไม่มีบลูทูธนะ ตัวเนี้ยเสียงสู้ได้ทุกตัวในเพลงฟังนะแล้วคุณไปซื้อใหม่เนี่ยผมบอกเลย ตัว เจ็ดแปดพัน สู้ไม่ได้อะ แม้กระทั่งถ้าเสียงร้องเนียนๆอย่างเงี้ยผมว่าตัวกระติกน้ำยังสู้ไม่ได้เลยตัว บี แอนด์ โอ ที่ผมใช้อยู่อะ ตัวนี้นี่การันตีเลยว่า เสียงดีแต่ถามว่าทำไมผมไม่เก็บไว้เพราะว่ามันไม่มีบลูทูธ มันต้องใช้สายเสียบซึ่งพื้นที่ในร้านมันไม่เอื้ออำนวยแต่ใครเอาไปเสียบฟังกับคอมนะ ใช้ เอ เอ็กซ์ ผ่านนะฟังโต๊ะทำงานรับประกันเลยว่า จากเพลงเพราะๆแม่งโคตรเพราะเลยแล้วคุณไม่เคยใช้ลำโพงดีๆ ถ้าคุณได้ลองใช้หูคุณจะ กลายเป็นคนหูหาเรื่อง เพราะว่าคุณจะไปฟังลำโพงที่อื่นเสียงแม่งจะแบบโอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วเราก็ต้องมาหาลำโพงที่เสียงคุณภาพเท่านี้ มาฟังอีกนะครับยังไงก็ฝาก ดูไว้ด้วยว่าถ้าใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้เนาะ inbox เข้ามา สี่พัน บาทไม่ลดแล้วนะครับขอบอกเลยขายไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสจะเก็บไว้ใช้ไม่ได้เก็บไว้ใช้หรอกก็เอาไว้ที่บ้านนี่แหละเพราะมัน บ้านไม่ค่อยได้อยู่อยู่แล้วก็เลยอยากจะแบ่งให้คนอื่นเอาไว้ไปฟังลำโพงดีๆเสียงดีๆนะครับเอาไว้ฟังโต๊ะทำงาน เสียบกับคอมเพลินๆนะครับ ช่วงนี้เงียบๆร้านใครร้านกาแฟอยากเปิดเอาลำโพงดีๆไปเปิดเออตัวนี้ดีการันตีเลยเสียบสายฟังเพลินๆครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เบอร์ก็เดี๋ยว จะลงไว้ให้ตรงนี่นะนี่นี่นี่มุมนี้นี่นี่เอามุมไหนดีเอามุมนี้แล้วกันนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะลงไว้มุมนี้แล้วกันแถวแถวนี้นี่นี่กำลังขึ้นนี่นี่นี่เดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวจะขึ้นแช่ไว้ให้เลยเนาะ โอเคขอบคุณครับผม